ำบายดีพี่น้องพ่อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมมันยังคือจังลูกเต่ายางน้ำกลนรวยรวยแท้
ก็สิว่าแม่นเฮาอั่น ถือหัวอาหารถือแนวกินเพิ่น นี่หยังละหมุน
เสียงบูป้าโขกขวกอยู่หยัง
นี่หยังละหมุนอยู่นี่ หึ
มา
โอ้ยหมาเพิ่นหยุดเสียไปใส่เนาะพี่น้อง
จาก
หมาแบบนี้
ผู้ใด เข็ดหมาข่อยเนาะ
ผู้ได้ขาหมาข่อยก็ให้มันดับแมวคือหมา
พี่น้องลูกมีตีงยางน้ำกลนรวยรวย จะไปไหนเนี่ย
ไปบ่อปลา
เราจะไป
เลี้ยง
เกียเงียปลาอาหารปลาพี่น้อง เอาแบกนี่ไปน้ำบองขึ้นสิบต้นผุน
เอาติล่ะมันหลายอยู่ นี่ เป็ดอีหยังอ่ะ
ตัวขาวเลย
เอาแต่ตัวเขาอีหยังคือฝังอยู่
กูได้ไปดึงขึ้นมาสิ
หมาติ เอาไปยังนี่ก็ เอาไปเฮ็ดอีหยัง
อันไหน
นี่ละ
ต้นผงชูรสที่เอาไปให้ปลามันชอบมาก มัน กินเมดเลย กินหอดงา ก็เอาไปมือละหลายดอกจันมันหมด ไปมือละส้นเอาหูมาถือตากันนี่
มันหวานติฮะ
จะเอาให้ที่แรกว่ากินเด้
หวานมันมันแต่
กินไปกินมาติดใจในรสชาติเลยบุ มาน้องมา
เขาก็ เริ่ม เขียวเริ่มงามแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวแล้ว เอาทาน้ำเลยแต่ว่า ทำน้ำมา หนาวกิ้งรถ โอ้หมดมือไป ว่าได้น้ำเคยเป็นยังไงนี่
เอาเขาโคนไม่ไงพอถือฝุ่นก็จัง
น้ำ
เป็นคือจัง เขียวขึ้นอย่างนี้จังได
นี่ก็คือเรียนมาสิละปลาสิเรียนมาสิละปลาไง อ๋อผมมีปลายัง น้องหมู
โอ้ยเนี่ยเขาก็ จักสิเอา มันก็สิพากันเอา เบ็ดตัวเนาะพี่น้องมาสิ
อ้าว
ต่าง
กินใบไม้
เลี้ยงไว้ทาเขา <laughs>
ถ้าเกี่ยวมันก็ถอยเลยนะพี่น้องเนาะ ผู้เขาหาอันนั้นหานี่ไก่คือกัน ผู้เขาหาห้ำหาเข่าวสารอาหารแห้งมาให้ เมื่อวานให้กินซุมือซุมือสิ ผู้ เจ้าของบ่ได้รับเชิญเพิ่นก็มาเอาไป ฝ้าวใหญ่ฝ้าวใหญ่ เงืดเจ้าถุงปลานี่แม่พี่น้องว่านี่กิโลหนึ่งเขามาไว้
ทุ่งหยังเกาะ
ตรงหน้าฮะ
ทุ่งหยัง
นี่เหรอ ถุงปลาเนี่ยเหรอ
ทุ่งหัวอาหารกับว่าหัวอาหาร
มาเมื่อเช้านี่บ่เห็น สาสามสิบห้าบาทตั้งแต่ยังมาลักของกันอยู่เนาะ เดี๋ยวซ้ำได้ก็เอาซ้ำนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
เออมันบ่เหลียนี่ล่ะ <laughs> เหลือพอสิบตัวบ่ปลาใหญ่
ให้จริงอย่างไปเบิ่งเขาทั้งผุนหญ้าหลายหลายไป เอาไปเบิ่ง
ย่างไปเบิ่งเฮ็ดหยังคันหญ้าหลายย่างตัว
หญ้า
ย่างไปพี่ คันหญ้าหลายก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่บ่ น้ำมันบ่ได้ขังเด้ ถ้าแม่นน้ำได้ขังมันก็เน่าแหละ เขาเราเกิดวันละนี่ เขาเราเกิดวันนี้
เกิด
ที่บ่ได้มาว่านใหม่ติล่ะ
เกิดอยู่ดิ มันก็เกิดตรงนี้แหละ
เกิดทางสิบ่ก็ดีเด้
อืม แบบตีบ่เอา ประมาณนี้แหละเขากคหกตัวนี้เป็น เขาเขียวงู ทางนี้หญ้าบัด ไล่น้ำมึงแล้วฝนตกมือล้นก็จะมาเปิดน้ำเขา ทางนี้มันขังอ่ะ นี่บัดมามือคือจังทรงงามๆมามือนี้คือจัง
เอาไปเอาอันนั้นขึ้นแน่เถอะ งาอยู่ค่ะ
มามือคือจังทรงมัน
หญ้า
หญ้ากับมัน มันขิงบัดนี้
ที่บ่ได้เอาบักจกหน่อยมาเสียทีละนี่ มีไงมาเบิ่งบ่บ่จักเสียบ่บ่
อืม
ไอ้เสียซ้ำนี่แล้วมันเสียง่าย ขันยาวกว่านี้เสียบ่ได้เลยเด้นี่
บ่ได้
หากเพิ่นเว้ย
ก็ได้สมพ่อสิได้ก็ให้ได้นี่แม่เนาะ
นี่แล้ว เสียซ้ำนี่แล้วมันตาย
เราไปย่างไปตรงไม้ไผ่
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้สั้นมีสักก้อนพี่น้องพ้อกันไม่คลิปหน้า พ่อยุทธเขาป้าไม่เขาป้าไผ่หนาไปแล้วไปหยังปุ๊ สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง